เริ่มจาก 85 กิโลกรัมนะคะ ก็ผ่านไป 6 เดือนเหลือประมาณ 70 กิโลกรัมค่ะ
ก็ดีใจอะค่ะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมากินยาหมอ
ทุกท่านคะ นี่คือส่วนหนึ่งของผลลัพธ์ด้านการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค NCDs ของบุคลากรคณะแพทย์มน.ตามวิสัยทัศน์ โรงเรียนแพทย์ระดับโลกเพื่อสร้างสังคมที่มีสุขภาพที่ดีนะคะ พร้อมร่วมกับการประกาศนโยบายด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรง พร้อมที่จะเป็นต้นแบบด้านสุขภาพให้กับนิสิตและประชาชนค่ะ
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรมีภารกิจหลักคือการผลิตบัณฑิตแพทย์ และให้บริการสุขภาพแก่ประชาชนในเขตภาคเหนือตอนล่าง จะให้นโยบายหลักคือเราต้องดูแลตนเองให้แข็งแรงก่อนนะคะ well-being ของผู้ให้บริการไม่ว่าจะส่วนของอาจารย์แพทย์หรือบุคลากรสายสนับสนุนทุกภาคส่วนในการทำงานของคณะและโรงพยาบาล จะต้องมีสุขภาพกายใจที่สมบูรณ์แข็งแรงถึงจะไปเผื่อแผ่ หรือให้การดูแลช่วยเหลือบุคคลอื่นต่อไปในอนาคต
ก็องค์กรเรา ก็มีตั้งแต่เนี่ยไม่เคยต่ำกว่า 1,800 เลยจำนวนบุคลากรในแต่ละปีอะค่ะปัญหาที่เราพบ เรื่องสุขภาพของบุคลากรเราก็คือกลุ่มเสี่ยงซึ่งมันมีแนวโน้มแบบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพิ่มขึ้นปีละประมาณ2เกือบ 2% อย่างเงี้ยค่ะ
ก็กราฟนี้นะคะเป็นกราฟพยากรณ์ที่นำเกณฑ์
กราฟพยากรณ์ภาวะเมตาบอลิกซินโดรมเป็นนวัตกรรมส่งเสริมสุขภาพ
metabolic
Pilot Project นี้นำมาใช้กับบุคลากรคณะแพทย์ค่ะ เพียงแค่กรอกรายละเอียดภาวะด้านสุขภาพ และพลอตกราฟ กราฟก็จะวินิจฉัยภาวะเมตาบอลิกซินโดรมพร้อมให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบเบ็ดเสร็จเลยนะคะ
มีตัวเลขให้จดจำเยอะนะคะหลายๆคนก็ไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นเมตาบอลิกซินโดรมแล้วนะคะก็เลยเป็นที่มาของการทำนวัตกรรมกราฟพยากรณ์ ผลงานเราก็ได้รับ การตอบรับเป็นอย่างดีนะคะได้รับรางวัลนวัตกรรมระดับยอดเยี่ยม พอประเมินปุ๊บเนี่ยบุคลากรก็จะรู้เลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นภาวะไหนแล้วมี ปัจจัยเสี่ยงหรือยังทำให้เป็นส่วนหนึ่งในการที่เราติดตามดูแลเรื่องโภชนาการเรื่องการออกกำลังกายหรือมาเข้าคลินิกเวชศาสตร์วิถีชีวิต
ทีนี้ถ้าเกิดพบว่าในกลุ่มบุคลากรที่มีปัญหาเรื่องของ metabolic syndrome พยาบาลก็จะ นัดคนไข้เข้ามาคลินิกเวชศาสตร์วิถีชีวิต หมอจะได้ พูดคุยแล้วก็สัมภาษณ์เพื่อสร้างแรงจูงใจในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพราะฉะนั้น ถ้าใช้หลักการเหล่านี้ อายุยืนยาวขึ้น
ใบล้มหมอนอนเสื่อ4 ไขมันเลวอุดตันในและเพื่อให้ผู้ใช้งานเข้าถึงได้ง่ายขึ้น จึงมีการพัฒนาต่อเป็นเว็บแอปพลิเคชัน ชื่อว่ามีตา พยากรณ์ที่สามารถใช้ได้ทุก device เพื่อประโยชน์ต่อผู้ใช้ในสังคมวงกว้าง
เว็บแอปพลิเคชันชื่อว่ามีตาพยากรณ์นะคะ ใช้ต้นแบบแนวคิดของกราฟพยากรณ์ แต่ว่าเราเอามาปรับเข้าเป็นระบบแอปพลิเคชัน เสี่ยงมาแล้วได้ CMC CMC ก็จะแนะนำในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพด้วย
จากมีตาพยากรณ์บวกกับการอบรมเชิงปฏิบัติการให้กับกลุ่มเสี่ยง การติดตามความก้าวหน้า การให้คำแนะนำผ่านกลุ่มไลน์เปิดคลินิกเวชศาสตร์วิถีชีวิต โดยทีมแพทย์ที่ผ่านการอบรมจากกรมอนามัย พร้อมดูแลด้านจิตใจโดยคลินิกสร้างสุขบุคลากรจากทีมจิตแพทย์ ให้บริการเสริมพลังด้วยกิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างความตระหนักด้านการดูแลสุขภาพของบุคลากรในองค์กรอย่างสม่ำเสมอแล้ว เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านสิ่งแวดล้อมในระดับองค์กร เรายังมีการรณรงค์ให้ใช้อาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพในการอบรมต่างๆด้วยนะคะ โรงอาหารของเราก็ผ่านการรับรองมาตรฐานการสุขาภิบาลอาหาร มีการตรวจประเมินระดับความเค็มของอาหารในทุกร้านเลยค่ะ
เริ่มจาก 85 กิโลกรัมนะคะ ก็ผ่านไป 6 เดือนเหลือประมาณ 70 กิโลกรัมค่ะ ตอนนี้ความดันคือดีขึ้น คุณหมอเริ่มให้ลดโดสยาลงครึ่งหนึ่ง
ตรวจเจอมีค่าเกาต์แล้วก็ความเสี่ยงไตเขาก็ให้ลดอาหารประเภท โซเดียมก็ควบคุมอยู่ค่ะ ก็ดีใจอะค่ะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมากินยาหมอ ค่ะ
ค่ะก็อยากจะขอบคุณทีมสุขภาพของโรงพยาบาลก่อนเลยนะคะ ที่มีการจัดกิจกรรมเริ่มตั้งแต่ที่มีการพยากรณ์นะคะทำให้เรารู้สภาวะโรคของเรา
คนไข้ก็รู้สึกว่า ผล หลังจากไปปรับพฤติกรรมก็ถือว่าดีขึ้น
เราก็อยากเห็นบุคลากรเราเป็นผู้นำทางด้านสุขภาพค่ะ
ปีนี้เรามีคนที่เป็นป่วยรายใหม่ไม่ถึง 10 คนนะคะ ซึ่งอันเนี้ยคือก็เป็นความภาคภูมิใจแล้วก็คิดว่าส่วนหนึ่งก็เป็นผลจากการใช้นวัตกรรมของเรา
เราคงจะไม่วิ่งตามการรักษาอย่างเดียวละ เราจะมาปรับเปลี่ยน เมื่อยังไม่ป่วยทำอย่างไรให้คงสภาพแบบนั้น เมื่อเจ็บป่วยแล้วได้รับการรักษาแล้วจะสามารถกลับไปฟื้นฟูสภาพตัวเองให้ดี จนใกล้เคียงปกติได้อย่างไร ส่วนตัวต้องชื่นชมบุคลากรเป็นอย่างยิ่งนะคะ เราจะมีเป็นประกาศเกียรติคุณของพวกเราเนี่ยแหละค่ะ proud of you นะคะ เราก็จะมีส่งให้บุคลากร เพราะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ การที่จะเป็น role model อย่างเช่น ลดน้ำหนักได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องใช้กำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งในการปฏิบัติ แต่สุดท้ายผลลัพธ์เนี่ยค่ะ จะเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ
ภายหลังจากการดำเนินงาน ว้าวว้าวว้าวเลยนะคะ ผลลัพธ์ของเราด้านสุขภาพของบุคลากรดีขึ้นค่ะ เมื่อเปรียบเทียบสถิติระหว่างปี 2566 กับ 2567 คือบุคลากรสามารถลดปัจจัยเสี่ยงการเกิดโรค NCD บุคลากรมีภาวะอ้วนลงพุงลดลง ภาวะเมตาบอลิกซินโดรมลดลง และบุคลากรกลุ่มป่วยรายใหม่ก็ลดลงเช่นกันค่ะ ความสำเร็จดังกล่าวเริ่มต้นจากทีมผู้บริหารให้การสนับสนุนเชิงนโยบาย จัดสรรงบประมาณ ร่วมทำกิจกรรม จนเกิดการเปลี่ยนแปลงด้านสุขภาพเชิงประจักษ์ค่ะ เป็นแบบอย่างให้กับบุคลากร รวมทั้งสนับสนุนการขยายผลไปสู่บุคลากรต่างคณะ และประชาชนทั่วไปด้วยนะคะ โดยมุ่งหวังสร้างความรอบรู้เรื่องเมตาบอลิกซินโดรม ผ่านนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้น พร้อมกับถ่ายทอดองค์ความรู้และประสบการณ์ ด้านการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ ตามหลักเวชศาสตร์วิถีชีวิต เพื่อป้องกันการเกิดโรค NCDs ในอนาคต สนองต่อวิสัยทัศน์ของคณะแพทย์มน.ที่กล่าวว่า โรงเรียนแพทย์ระดับโลก เพื่อสร้างสังคมที่มีสุขภาพที่ดีค่ะ